สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนันธิยา โพยพา ชั้นม.3/6 เลขที่ 23 วันนี้ดิฉันจะมาทำแกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาตำส่วนผสมนะคะ มีพริกแล้วก็หัวหอม แล้วก็ข้าวแช่นะคะแล้วก็ตำรวมกันเลยค่ะ พอเราโขลกเสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ พอเราโขลกเสร็จนะคะ เราก็นำพริกแกงมาใส่หม้อที่เราต้มไว้นะคะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เราก็เอาไก่ลงเลยค่ะ เอาไก่ลงนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ มีปลาร้า แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ พอไก่สุกได้ที่นะคะ แล้วก็เอาฟักทองลงไปนะคะ ก็รอฟักทองมันนิ่ม พอฟักทองนิ่มหรือสุกได้ที่นะคะ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มีผักชีลาว ผักหอม แล้วก็ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ